สบายดี มื้อนี้มาพบกับเราอีกแล้ว ช่องนกสาวลาวเซโน มื้อนี้สาวนกสิพาทุกคนมาเฮ็ดพันข้าวปุ้นหรือว่าแจ่ว แจ่วหวานขนมจีน แล้วก็เฮ็ดข้าวเปียก
มื้อแลงต้มข้าวเปียกบ่
เดี๋ยวเรามาเบิ่ง
ไปมื้อนะอ่ะไปนะ
บรรยากาศการเฮ็ด แจ่วหวานข้าวปุ้นกันเลย ตอนนี้เราสองคน
เอ้าฟองบ่เป็นหยัง
กับสาวรัศมีกำลังสิต้มน้ำเฮ็ดแจ่วหวานข้าวปุ้นขนมจีน
แขกกระเจอะ
เอากระแจเอาให้เจ้าล่ะในบ่าเด้อ้าเต้นน่ะน่ะน่ะกระแจในบ่ากระแจอยู่ในบ่า เอาไว้เลยยังมาถาม <laughs> หนักกันเด้อแม่เฮา <laughs> ใส่ลงมือหน่อยแม่
กำลังต้มน้ำ
ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่เด้เตาไฟเด้เตาไฟอ่าเราก็มาต่อผักหอมรวม ถ้ากินกับของเราสิมีผักสลัดแล้วก็หอมรวมหอมรวมคือขี้ลายใช่ปะ
ให้ซื้อ
ไปได้ซื้อขี้ลายแท้
อยากเห็นหน้าเลยเนาะ
ซอยปลาหมึกกินกับพันกระปุนเสิร์ฟปลาหมึกของเรากะล้างเอาตาอีหยังมันออกเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิมาหั่นกันเลยอืมปลาหมึกงามเนาะสดอยู่ฝั่งลาวเอิ้นว่าในถั่วดิน ส่วนฝั่งไทยเขาเอิ้นถั่วลิสงแม่นบ่แม่นหรือบ่แม่นอ่ะสิประมาณนี้แหละถั่วลิสงนี่แหละ
เริ่มบ่ฮู้เราก็สิใส่หลายๆใส่สองถุง
นี่ซีมแหน่เด้อ
สี่โล
สาวนกซีมกันเด้อ
กระเทียมหมดเลย
งามๆคนตามมัน
เจ้าสิเอาคนงามไปอวดหมู่ <laughs> หรือสิเอาคนรู้เฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เลิ
ว่าซั้น
ศ เอาคนงามได้เฮาหน้าตาแจ่วหวานข้าวปุ้นน่ากินแฮงสาวรัศมีเป็นคนเฮ็ดหอมเด้ตอนนี้ก็กำลังจัด <coughs> จานคือแม่เฒ่าจันเนาะเพิ่นที่ว่าเพิ่นแอวหัก <laughs>
นี่มันครับ
เออย่ออันย่
แอร์รถไอ้เนี่ย
อย่ออันห้างพักพักเป็นนี่แหละ และเอวเพิ่นฮัก
บอกให้ไปยกฟังนะ
เอาเดี๋ยวเฮามากินกันเลยผักของเฮาก็มีผัก
ทำไมพอ
สลัดผักสลัดอืมแล้วก็หอมรวม
พูดดีน้อยนะกับผ้านั่นจะหามัน
ผักขาวทองน้ำมันกินบ่ มาลงมือกินเลยมาเด้อมาเด้อ
ยุ่มล่ะ
หาไม่ถึงที่เลยจ้ะ
มอนกินมะมอน
มาเด็กไปทางไหน
กินซัวกินซัวกล้องดู
นะ โบไปโบมัน
ใส่ ปลาหมึก จับปลาหมึกใส่เลย
โยนให้ก่อนได้ถึงจะก่อนได้ถึง
เอาไปแล้วมึงหาย
แล้วก็ตักน้ำเจียว
ไปเอาถ้วยมาไปนั่งก่อยกินลูกกินบ่เป็น
มา ข้าวปลา
บ่ก่อยกินบ่เป็น ว่าตอนนี้ต่อชื่อนั่นค่ะ
อืม อืม
เอาปลาหมึก ปลาหมึกเนี่ย
ว่าตอนจีนบ่
ฝีมือสาระจะมีแซ่บ
ความ ไอ้ยังไหม
เอ้ย
ไอ้ยับไปผู้จู ว่ามาพี่เรียน
เอาเอาเอา
คำหนึ่ง
มามาพี่จูมาพี่ให้เขานะให้เขามาไปไปเออให้น้อยอันนี้มาพี่อีบน
เดี๋ยวเปลี่ยนใจใส่เอาคนนี้มากิน
มาพี่ มึงไปทางไหน
อืม
ไปกันอย่าง
ให้
นั่งลง นั่งนี่นั่ง นั่งลง
กิน
โอ้ย
โอ้ย กินหลายคนแซ่บ
ใช่
อ่ะมา
บอกเอาเข้า
เอากินเรา
ไอ้จุ่มวัดท้องจังหวะกูบอกก็งัด
เอาย่าละเอา
เอาไปทางไม่แน่
สรุป
โอ้ยนี่ได้
สรุปคือเพิ่นเพิ่นบอกกินแล้วมีกองนี่ทันแล้ว
บ่มีข้าว
อย่าละเออ อย่าแล้ว
ข้าว
กินโซกองเนี่ยกว่าเออตาบู
ข้าวสองที่วะ
กิน อันเดกิน อืม
ไม่กินนะ
ซึ่งคลิปของเฮากะขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเฮากะสิไปกินก่อน
ยอมใจตัวเอง
จั่งใดก็ฝาก <coughs> กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
สายสาวนั้นหาข้าวมาได้แล้วนะ
และเป็นกำลังใจให้แก่ช่องสาวนกแหน่เด้อขอขอบใจ นี่
เอาบ่ เอาไปคุยบ่ เอาโคตรบัก
เท้ามาเด้อเท้า
บ๊ายบาย